สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ยกแล้วค่ะพี่น้อง ยกแล้วยกแล้วหมานมาเนาะหมานมาเนาะ บ่หมานกัน
ดูเอสแมม ทะเลน้ำจืดสกลนครนะคะ
งั้น หาหม โอ้บ่ได้เอาน้ำมานำ
โอ้เห็นเขายกยอแล้วคิดถึงย่าพาเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โธ่แต่ชวดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลา ปลากระเป้า ทะเลน้ำจืดเมืองสกลนครนะคะ เมืองผาแดงนางไอ่ ระหว่างที่รอน้องนกยูงไปหัดขับ ไปเรียนหัดขับรถอยู่นะคะ แอดแหม่มเป็นสวนสาธารณะใช่ไหม ฮะ
ใช่ใช่
เป็นสวนสาธารณะนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ
มีป้าออน
ยกอีกแล้วยกยอคิดถึงย่าพาเลยนะคะเนี่ย โอ้ยเป็นตาเย็นแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งพายเรือนะคะ นี่ก็เรือค่ะ เรือสีฟ้า ยกขึ้นอีกแล้ว
ป้าออนเรียนเสร็จแล้วนะคะ
ขึ้นฮอดอีแม่ผ้าเด้ ขึ้นฮอดย่าผ้าเด้ค่ะ ยกสะดุ้งยกย่อย่ามใดขึ้นฮอดแม่คักหลายค่ะ มาออกกำลังกายได้นะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ ร่มเย็นมากเลยนะคะ นี่นะคะแอดแหม่มอยู่มุมนี้
ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของประเทศไทยนะคะ
มองดูสุดลูกตาเลยนะคะ ทะเลน้ำจืด เมืองสกลนครค่ะ เมืองผาแดงนางไอ
น้องหานน้องหานเฮาน้องหาน
อย่าไปจึงใส่เพิ่นเลยเด้
ฮะ
อย่าไปหาจึงใส่เขาเจ้าเลยเด้ เขาบ่แม่นญาติพี่น้องเด้เขาบ่ฮู้จะว่าใคร
มองสุดลูกตาเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นดีดีนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ ยกจออีกแล้ว โอ้ ถือสู้บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ก็มีด้วยค่ะ
นกบ่นี่ใช่ไหม
ระวังนก นั่นใส่เด้อแหม่มเด้อ
นกขี่ใส่บ่
นกอุจจาระใส่เด้อ
อุจจาระ
นกอุจจาระใส่เด้อ นี่นะคะอยู่ข้างบนนะคะ ที่ออกกำลังกาย มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ เราเลือกตามใจชอบเลยชอบร่มไหนต้นไหนก็เลือกได้เลยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆรับบรรยากาศดีๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดีนะคะ
ฝนตกหรือ